ไม่ได้ยิงแม่นแล้วนะครับ ปลามันถึงคาดเองครับ กำลังจะรีวิวลูกดอกให้เพื่อนๆดูครับนี่ครับ โอ้โหช่อนใหญ่โผล่นู่นครับ เปิดกล้องมาพอดีด้วย วันนี้ก็มาหมายของสามนาคครับ น้ำมันลงจนน่ากลัวครับ น้ำแห้งครับ น้ำแห้งจนน่ากลัวแต่มันก็น่าสงสัยครับว่า ปลาจะอยู่ไหนครับ อาจจะเจอปลาดีก็ได้ครับ มารอรุ้นกันครับ ไอช่อนครับ โดนครับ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  เปิดกล้องไม่ทันครับ โดนครับคิดว่าไม่โดน คุดครับคุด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  เปิดกล้องไม่ทันครับ ตัวดีครับ ใส่ยางสองเส้นไว้ครับ กะว่ายิงไกล แต่มาตรงนี้ไม่ไกลเท่าไหร่ครับ ตัวดีครับ 3-4 ขีดครับ เห็นไหมครับน้ำแห้งครับปลาจะไปอยู่ไหนแล้วครับ มันก็ไม่มีที่หลบแล้วครับ ตอนนี้น้ำมันเหลือนิดเดียวก็ต้องหาซี่ซุ่มไปเรื่อยๆครับถ้าตรงนี้ไม่ขึ้นก็ขยับไปเรื่อยๆครับ นี่ตัวครับไม่ใหญ่ครับ ชั้นป๊อก โดนครับ ปลาหลุม มองปลาช่อนอยู่ก็ไม่ได้มองแล้วอะไรมันมาโผล่ก็ไม่รู้คิดว่าก้อนดินด้วยซ้ำไป ยิงสุ่มๆคิดว่าก้อนดินครับ ชะโดขึ้นน้ำครับ ขึ้นแรงครับ จุบแล้วก็ทิ้งห่างครับ เป็นฟองฟอดเลย ขึ้นแบบระแวง อาจจะเป็นอุปนิสัยของปลาที่นี่เองครับ ที่ว่า เป็นปลาระแวงครับ ฟองฟอดเลย ไอช่อนอยู่นี่ครับช่อนปอกครับ ตัวเล็กครับ น้ำแห้งก็ตรงนี้มันเป็นต้นมะกอกต้นเดียวที่ยื่นลงมาครับ จุดอื่นก็ยิงไกลหมดเลยครับ ค่อนข้างจะไกล แต่ก็ตรงนี้ใกล้ก็จริงแต่ เป็นจุดท่าขึ้นเรือครับ ขึ้นเรือลงเรือ ก็มันก็จะโล่งครับ แต่นั่งแล้วสบายครับ ลมทั้งวันครับ มีความเคลื่อนไหวครับ มีฟองครับ นี่ครับไอช่อนปอกครับ คงไล่กัดอะไรครับ โอ้พอมีฟองมีอะไรมันก็ต้องขึ้นจิบครับ นี่ใส่ปลาช่อนนะ ช่อนจะโดถ้าลงได้กัดอะไรเลยครับ พักเดียวต้องจิบเลยครับ นั่งสบายครับ มีไม้ไผ่อยู่ลำครับ ตรงนี้จะมีเจ้าถิ่นอยู่ครับ ชื่อนาแสบครับ รู้จักกันครับ ชื่อนาแสบ เจ้าถิ่นที่ยิงอยู่ที่นี่ครับ สามนาคนี่ครับ ในระหว่างนั่งรอปลานั่งเล่นสบายๆนี่ก็ เดี๋ยวจะคุยเรื่องลูกดอกกับมีน้า ท่านหนึ่งถามขึ้นมาครับ ให้รีวิวลูกดอกครับ ก็ช่วงนี้ยิงปลานิลครับ ผมก็จะใช้อยู่ อุ้ย เขาโยนอะไรลงไป นี่ครับ ผมจะพกติดตัวไว้3 ดอก 3 หลอดนะครับ3 ดอก เสื้อกั๊กผมจะมีที่ใส่อยู่ข้างหลังครับ มันเป็นเสื้อกั๊กในพรานครับ ไอช่อนขึ้นครับ ตัวไม่ใหญ่ครับ ผมจะมีที่ใส่อยู่ กระบอก3 อัน เวลายิงไม่โดนก็ขึ้นเลยครับ ปลาไม่หนีครับ ติดตัวไว้อย่างนี้เลยครับ ก็ใส่สนับยังไงครับ ก็จะมี3หลอด ตอนนี้ก็จะเน้นไปทาง4มิลนะครับ ตัวนี้4มิลครับนี่ก็4มิลพอดีครับเป็นกั้นล่มแต่ตัวที่ใส่อยู่ในลำปืนเนี่ยตัวนี้มันเป็น4กว่า 4.2 ครับ 4.2 มิล แล้วก็ใช้ความยาว40เซนครับ เพราะว่ายิงไม่ได้ยิงปลานิลลอยครับ ยิงคลองที่ไปยิงนั้นจะเป็นปลาล่องทั้งหมดครับปลาล่องกับปลาหลุม ก็จะเน้นยิงลงลึกครับ ลูกที่ชอบมากที่สุดก็เป็นลูกนี้ครับนี่ก็ลูกหมานของผมครับ ลูกหมานของผมเลย ก็ลูก 4.2 มิลนี้ก็จะเป็นลูกสำหรับยิงไกลครับยิงไกลยิงยาง2เส้น อันนี้เป็นลูกดอกของช่างอุทัยครับ อันนี้ลูกหมานของผมนะครับ40เซนครับ4มิลธรรมดาครับ จะเป็นเงี้ยงสั้นๆนี่ครับเงี้ยงนิดเดียวครับ ข้อเสียก็คือหลุดบ่อยครับ <laughs> ปลาหลุดบ่อยครับ เนี่ย ปลาหลุดบ่อยมากแต่ยิงลงน้ำลึกดีครับ แล้วก็เป็นหัวธรรมดาหัวแหลมนะครับไม่ได้หัวตะปู หัวเจียแหลม ลูกนี้ซื้อจากน้าไพรัตนะครับชื่อเฟซว่าน้าไพรัตไพรัตนะครับภาษาอังกฤษ แกจะขายอยู่ที่เปิดท้าย ตลาดเปิดท้ายโลตัสสุพรรณนะครับ วันศุกร์ครับผมซื้อแกมาครับ ดอกนี้ ถึงเป็นปลาหลุดบ่อยแต่ผมก็ชอบใช้เพราะว่ามันหมานมากยิงแม่นมากครับ ดอกมันตรงครับเงียงหน้าเงียงหลังก็ตรงกันเป๊ะครับวิธีเลือกลูกดอกครับ เงียงหน้าเงียงหลังตรงกันเป๊ะ ดอกตรงดีแล้วก็ยิงดีครับ เงียงสั้นก็ดีอย่างหนึ่งคือยิงไปที่รกๆแล้วมันก็ดึงกลับง่ายครับมันจะไม่ค่อยเกาะอะไรนี่ครับที่ใช้อยู่ประจำ ช่วงนี้ก็จะใช้ประมาณนี้ครับ โอ้ ไอช่อนใหญ่ขึ้นครับ โอ้โห เสียดายครับเกือบโลเลยครับ ก <laughs> ำลังจะรีวิวลูกดอกให้เพื่อนๆดูครับนี่ครับ โอ้โหช่อนใหญ่โผล่นู่นครับ เปิดกล้องมาพอดีด้วย กล้องน่าจะเห็นครับ ก็รีวิวไปเลยครับไหนๆก็พลาดไปแล้ว ลูกนี้ครับ 4.2 มิลครับมันจะไม่ใช่เหล็กปองอ้อยครับมันจะมีเป็นเหล็กเป็นนะ ลูกนี้จะไว้ยิงไกลครับ น้ำหนักดีครับ ก็เวลา ใส่ลูกครับจะให้เพื่อนๆดูครับ ของผมถนัดขวาครับผมควงหลอดสายนะครับทาง ขวามือหมุนตามเข็มนาฬิกาครับผมก็จะเอาเชือกไว้ขวานะครับ ค่อยๆใส่ลงไปในไกครับตอนเรารีบๆแล้วก็ระวังครับนี่ครับอย่าให้มันพันอย่างนี้นะครับนี่ครับสายพันนี้ครับ ขาดนะครับ ก็ต้องให้มันออกขวาไปอย่าให้มันขาดเอ้ยอย่าให้มันพันครับ ตอนใส่ลงไปรางก็เสียบลงไปตรงๆครับ ของผมจะเป็นแบบขึ้นนกครับ นี่ครับ ก็ไม่ยากครับ แล้วกวดสายครับ นี่ครับ พอเสียบไปก็ไล่สายครับนี่ครับอย่าให้มันพลาดเงี้ยงครับนี่ครับบางทีรีบร้อนลนลานครับเนี่ยพลาดเงี้ยงเงี้ยอย่าให้มันพลาดครับมันก็อาจจะขาดได้ครับ อย่าให้มันพลาดเงี้ยงเนี่ยไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าครับนี่เทสกันรีวิวกันบนต้นไม้ครับ อย่าให้พลาด บางทีมันพลาดแล้วก็ต้องเคลียร์ออกครับ กดสายให้ตึงครับเนี่ยครับ เสียบ กระบอกก็กดให้ตึงแล้วกลับมาไล่นะครับ ครับไม่พลาดก็ขึ้นยางเส้นในก่อนครับ เส้นนอกครับ นี่ครับ แล้วก็ไล่สายอีกทีครับ ถ้าเราใช้ยางเกินกว่า1เส้นนะครับ ยางมันจะทับเชือกมันจะทับนี่ครับ ทับสาย PE เราก็มาเคลียร์สายครับ ไม่ให้เชือกทับให้มันอยู่ อิสระไว้ครับนี่ครับ นี่ก็พร้อมยิงนะครับใส่ safe ไว้ตลอดครับ ก็มานั่งลุ้นต่อครับ ลมมาซะแล้วครับน้ำเป็นยิบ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 เป็นคลื่นแล้ว เงียบเลยครับ หลังจากไอตัวที่โผล่แล้วก็ ตอนลดปืนครับ โผล่ขึ้นมาจิบตอนลดปืน ไม่มีอะไรมาอีกเลย สงสัยจะมีปลาที่ชะตาถึงคาดแค่2ตัวครับวันนี้ เดี๋ยวขยับไปดูที่อื่นครับ ขยับไปเรื่อยๆถ้าเกิดไม่มีที่ยิงก็ไม่มีมุมยิงก็กลับเลยครับ แดดร้อนครับ ออกหมายใกล้บ้านก็ไม่เท่าไหร่ครับ โอ้ย จะดูขึ้นตรงมุมนี่เลยครับดังบึ๊บ ขึ้นเร็วลงเร็วครับ หรือกัดอะไรใต้น้ำก็ไม่รู้ครับเสียงอึบ สุดยอดเลยครับชะโดที่นี่มันระแวงมากครับ มันฉลาดและระแวงมากครับ ทั้งที่มันก็ไม่น่าจะเห็นเราครับผมย้ายลงมา นั่งอยู่ในร้านฟักทองเนี่ยไม่ใช่อะไรนะน้ำเต้าครับ ลงมาจากต้นไม้ ป่าธรรมชาติครับเกิดและโตในธรรมชาติครับ มันผ่านอะไรมาบ้างครับพอมันจะใหญ่ขนาด โล2โล3โลเนี่ยมันต้องผ่านอะไรมาเยอะ มันฉลาดครับ ผ่านเบ็ดผ่านปืนมาครับ มันไม่ลอยเน่งๆให้เราเห็นหรอกครับ โดนครับตัวเล็กครับ <laughs> ช่อนปอกครับ เปลี่ยนมาอยู่ล่างใส่ยางเส้นเดียวครับยิงได้ครับยิงแบบนี้ได้ครับ ตอนใส่ยาง2เส้นยิงเล่นๆไม่ได้ครับ บรรลัยครับ ต้องจ้างแมคโครมาขุดลูกดอก <laughs> ใหญ่ๆมันมีครับแต่มันฉลาดครับ เข้าแก้มนะครับ ปากเกลือครับ ชะโดทีบหางครับ ใช้วิธีผุดทิ้งน้ำหางครับ มันไม่ได้ลอยตัวจิบครับ ชะโดเยอะครับ ตัวรุ่นๆครับโล2 โล เบลเลอร์เลย ไอ้ชอนเบลเลอร์เลยครับไม่ทันครับ โอ้ เป็นโลครับ มองไม่ทันครับ มัน น้ำมันยิบก็มองไม่ทันครับ โอ้ เอาโดนครับโดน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  โอ้โหลงไปแล้วนะครับ ลงไปแล้วนะ โดนเฉยครับ <laughs> ก็ยิงมันไม่ทันสักทีครับ โดนหางครับ วายชอบกล โดนกลางครับ โดนกลางตัวครับ ใช้ได้ครับตัวสวยอยู่ครับ ก็พอได้ครับ ไม่ได้ยิงแม่นแล้วนะครับ ปลามันถึงคาดเองครับ4 ตัวแล้วครับ พอดีกว่าครับ ร้อน คราวนี้พอแน่พอแน่พอแน่ หมายมันเป็นโล่งโจ้งครับอุ้ย โอ้โห กระเด็น กระเด็น ปลาปลดปืนครับ มีปลาปลดปืนพอดี ไม่โดนครับ ผลงานใหม่ใกล้บ้านครับ ยิงได้แต่เฉพาะตัวที่มันถึงคาดเท่านั้นครับ หมายใกล้บ้านก็ยังดีที่ได้ผลงานครับ พอได้เป็นกับข้าวครับ ไซส์สวยๆครับอ้วนๆทั้งนั้นเลยครับ